สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟาตูมาต้า Channel Kiss ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาบอกว่า วันที่ 10 ตุลาคม 2565 นะคะ ก็จะมีละครใหม่มา ซึ่งช่องฟาตูมาต้าทำแล้วก็มีเด็กผู้หญิงสองคนชื่อฮัจจากับอสิตานะคะ แล้วก็แขกรับเชิญจากช่องอื่นก็คือ ช่องทีว่า Channel TV นะคะ จะมาแสดงละครเด็กดี vs เด็กดื้อนะคะ ขออย่างเดียวนะคะ ถ้าทุกคนอยากจะไปดู อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนนะคะว่าจะลงเมื่อไหร่ค่ะ ขอบคุณค่ะ